โทเว สมาร์ทเวย์ ยกระดับการศึกษาสังคม
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ TNN สถานีข่าว 24 ชั่วโมง ช่วงนี้มาติดตามข่าวสั้น TNN ค่ะ ฮอทพอทผู้นำธุรกิจอาหารประเภทบุฟเฟ่นานาชาติ จัดงานฉลองความสำเร็จก้าวเข้าสู่สาขาที่ 100 ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ 100 ร้านความสุข 100 คำขอบคุณ ที่ร้านฮอทพอทอินเตอร์บุฟเฟ่ชั้น 3 เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
การลูกค้าในฐานะคนสำคัญด้วยความประทับใจ และการสร้างความแตกต่างด้านผลิตภัณฑ์อาหารบุฟเฟ่นานาชนิดทำให้วันนี้บริษัทฮอทพอทจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจด้านอาหารบุฟเฟ่นานาชาติ เปิดสาขาครบ 100 สาขา โดยได้จัดงานฉลองขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกับเปิดสาขาใหม่ภายใต้แบรนด์ Hot Pot Inter Buffet ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 3 โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวสกุณาบ่ายเจริญ รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารฮอทพอทให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมแสดงความยินดี ในโอกาสที่ฮอทพอทดำเนินธุรกิจก้าวสู่ความสำเร็จอีกขั้น และเพื่อเป็นการฉลองสาขาที่ 100 ฮอทพอทได้มอบโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการทานบุฟเฟ่ที่ฮอทพอทด้วย พร้อมกับเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุด Celebrate เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนฮอทพอทมาโดยตลอด
สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการในร้าน Hot Pot ทุกๆ สาขานะคะ ทุกๆ 500 บาทที่ลูกค้ารับประทานก็จะได้รับสติกเกอร์ 1 ดวงนะคะ สามารถสะสมสติกเกอร์เพื่อแลกบัตรสมาชิก Hot Pot หรือสิทธิ์ในการรับประทานอาหารฟรีค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆ ท่านเป็นอย่างมากค่ะ ที่มาใช้บริการที่ร้าน Hot Pot ทุกสาขาค่ะ
ฮอทพอทยังคงมุ่งมั่นการให้บริการลูกค้าคนสำคัญทุกกลุ่มเป้าหมาย ด้วยความประทับใจ เพื่อตอกย้ำการสร้างแบรนด์ พร้อมเดินหน้าจัดกิจกรรมอีเวนต์ campus tour ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าฮอทพอทอย่างแท้จริง และเตรียมขยายสาขาความอร่อยของบุฟเฟ่อาหารนานาชนิดที่หลากหลาย เพิ่มขึ้นทั่วประเทศในเร็วๆนี้
หมดเวลาข่าวสั้น TNN แล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ